สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาทำซุปมิโซะอร่อยๆนะคะ วัตถุดิบก็จะมีสาหร่ายวากาเมะแห้งนะคะ มิโซะนะคะ แล้วก็ ซอสถั่วเหลืองนะคะ ใช้ของคิโคมันนะคะ แล้วก็มีเต้าหู้ญี่ปุ่นค่ะ เริ่มแรกนะคะ เอาสาหร่ายวากาเมะนะคะ ไปแช่น้ำนะคะ ปริมาณก็ใส่ไปเลยนะคะ แล้วแต่เรา ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็มาหั่นเต้าหู้ญี่ปุ่นนะคะ หั่นเป็นบล็อกๆนะคะ ชิ้นพอดีคำก็ ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าถือกล้องอยู่ก็หั่นออกมาแบบว่าชิ้นอาจจะไม่ค่อยสวยนิดนึงนะคะ ค่ะ ก็หั่นไปเลย ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ต้มน้ำนะคะ ไฟกลางนะคะ ก็ใส่ซอสลงไปนะคะ อันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีน้ำสต๊อกนะคะ แนะนำว่าให้ใช้แทนซอสได้นะคะ จากนั้นก็ใส่มิโซะลงไปค่ะ ปริมาณก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็ชิมไปเรื่อยๆ ใส่ไปเรื่อยๆค่ะ เค็มไปก็ใส่น้ำเพิ่มนะคะ คนวนไปค่ะ คนจนละลายเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่เต้าหู้ญี่ปุ่นลงไปค่ะ ก็ ระวังน้ำกระเด็นด้วยนะคะ นี่ค่ะคือสาหร่ายวากาเมะนะคะ โอ้โห เยอะมากเลยนะคะ แบบว่ากินกันได้ทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ก็ตอนที่เราแช่น้ำไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้นะคะ หลังจากนั้นก็คนค่ะ นี่นะคะ เราก็ได้มาแล้วนะคะสำหรับซุปมิโซะแสนอร่อยของเรา ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ กลิ่นหอมน่าทานมากๆเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ